สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะก็พบกับครูวิวีใน ชั่วโมงที่ 11 แล้วนะคะ หลังจากที่เราสอบกลางภาคไปเนาะ ค่ะ เป็นยังไงบ้าง คะแนนก็พอใช้ได้กันนะคะ โอเคสำหรับใครที่ยังไม่ได้ส่งงานนะคะ ให้ส่งมา เรื่อยๆเลยนะคะ นักเรียนถึงแม้ครูจะตัดคะแนนกลางภาคไปแล้วนะคะ แต่นักเรียนก็ต้อง ส่งนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาตัดเกรดเนี่ยนักเรียนจะได้มีคะแนนนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมาแก้กันวุ่นวายอีกนะคะ เพราะยังไงเดี๋ยวหนูก็ต้องส่งอยู่ดี เดี๋ยววันนี้นะคะครูจะมาสอนเรื่องวิธีการทางประวัติศาสตร์ต่อกันเลยนะคะ กับคาบที่แล้วเนาะคาบที่แล้วเราทบทวนไปนิดนึงค่ะว่าวิธีการทางประวัติศาสตร์ที่ครูได้สอนไปเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะครูได้สอนถึงเรื่อง ความหมายของวิธีการทางประวัติศาสตร์นะคะ ว่าหมายถึงอะไรนะคะ วิธีการทางประวัติศาสตร์เนี่ยจะหมายถึงอะไรคะ หมายถึงกระบวนการศึกษาประวัติศาสตร์ เพื่อให้ได้ความรู้และคำตอบที่เชื่อว่าสะท้อนข้อเท็จจริงเกี่ยวกับอดีต ได้ถูกต้องมากที่สุด นะคะ ครูจะเน้นคำว่ากระบวนการศึกษาแสดงว่ามันต้องมีเป็นลำดับขั้นตอนนะคะ ไม่ใช่แบบว่าคิดจะศึกษาแล้วศึกษานะคะ แต่ต้องมีหลักการแล้วก็มีวิธีการขั้นตอนนะคะ ศึกษาเรื่องอะไร ศึกษาเรื่องประวัติศาสตร์นั่นเองนะคะ เพื่อสะท้อนข้อเท็จจริงเกี่ยวกับอดีต ครูบอกแล้วนะคะว่าส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ หรือเป็นเรื่องในช่วงเวลาอดีตเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นข้อเท็จจริง เพราะว่าเรายังไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดเนี่ยมาพิสูจน์ได้ว่านี่คือความจริงนะคะ โดยส่วนใหญ่มักจะเป็นอย่างนั้นนะคะ อันนี้ก็คือความหมายของวิธีการทางประวัติศาสตร์ที่เราเรียนกันไปในคาบที่แล้วนะคะ นี้ด้วย นะคะคาบที่แล้วครูก็ได้บอก 5 ขั้นตอนของวิธีการทาง ประวัติศาสตร์ไปนะคะลิ้นพันกันแล้ว1นะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ขั้นตอนที่1คือการกำหนดประเด็นที่จะศึกษาหรือกำหนดหัวข้อที่เราจะศึกษานั่นเอง ว่าเราอยากศึกษาเรื่องอะไรใช่ไหมคะ2ก็คือการ สืบค้นแล้วก็รวบรวมข้อมูลนะคะ โดยวิธีการต่างๆนะคะ ก็คือเราพอเราได้เรื่องที่เราจะศึกษาแล้วเราก็เริ่มที่จะสืบค้นแล้วก็รวบรวมข้อมูลนะคะ แล้วก็3ก็คือการวิเคราะห์และตีความข้อมูล นะคะ4ก็คือการสังเคราะห์ข้อมูลนะคะ แล้วก็5ก็คือการนำเสนอข้อมูลนะคะ วันนี้เรามาดูกันว่าแต่ละขั้นตอนเนี่ยมีรายละเอียดวิธีการยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวครูจะลงมาเจาะลึกให้ หนูเนี่ยได้รู้กันนะคะมาดูขั้นตอนแรกก่อนลูก ขั้นที่1นะคะ คือการกำหนดประเด็นที่จะศึกษาหรือการกำหนดหัวข้อนั่นเองนะคะ เขาบอกว่าการกำหนดหัวข้อเนี่ยเราควรใช้หลักการตั้งคำถามพื้นฐานเนี่ย5คำถามด้วยกัน ภาษาอังกฤษเขาจะมีโค้ดอยู่ก็คือว่า what when where why how นะคะ what when where why how คืออะไรบ้างมาดูกันนะคะ what แปลว่าอะไร what แปลว่าอะไรล่ะ มุกอะไรวะ นะคะ what แปลว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นในอดีตเป็นการตั้งคำถามว่า what เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นในอดีต อันนี้ก็เป็น หลักการตั้งคำถามพื้นฐานเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ในคำถามแรกนะคะ what ก็คือเกิดอะไรขึ้นในอดีตนะต่อไป when when ก็คือเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเมื่อไหร่ เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเมื่อไหร่เราก็ตั้งคำถามที่2แล้วก็คือ when ต่อไป where where ก็คือเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นที่ไหน เกิดขึ้นที่ไหน ประเด็นที่3แล้วต่อไป why why ก็คือว่าทำไมจึงเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้น ต่อไปประเด็นคำถามที่5ก็คือ how how ก็คือเหตุการณ์นั้นมีลักษณะอย่างไรนะคะเขาบอกว่าการที่เราจะตั้งประเด็นที่ศึกษาเนี่ยเราควรใช้หลักการตั้งคำถามพื้นฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ย5คำถามนี้นะคะเราถึงจะได้ ประเด็นเนื้อหาหรือหัวข้อที่เราจะศึกษาทางประวัติศาสตร์เนี่ยที่ค่อนข้างจะ มีประสิทธิภาพแล้วก็แยบยลที่เราจะศึกษาต่อไปนะคะอันนี้ก็คือขั้นที่1ก็คือการกำหนดประเด็นที่จะศึกษาหนูต้องมาจาก5คำถามพื้นฐานนี้นะคะเราจึงจะได้เรื่องที่ ศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพนะคะต่อไปมาดูขั้นตอนที่2ค่ะขั้นที่2ของวิธีการทางประวัติศาสตร์ก็คือการสืบค้นและรวบรวมข้อมูลใช่ไหมลูกนะคะการสืบค้นและรวบรวมข้อมูลต่างๆก็คือเป็นการสืบค้นหลักฐานทางประวัติศาสตร์นั่นเองลูกเนี่ยถ้าถามในข้อสอบครูจะถามว่าเวลาเราไปสืบค้นและรวบรวมข้อมูลเนี่ย ก็คือเราสืบค้นอะไรคะก็คือเราสืบค้นหลักฐานทางประวัติศาสตร์นั่นเองนะคะ เราก็ไปสืบค้นมาด้วยวิธีการต่างๆนะคะการรวบรวมข้อมูลเนี่ยมีหลายวิธีการมากเลยนะคะเดี๋ยวหนูจะต้องไปทำในใบงานด้วยนะคะว่าใช้วิธีการไหนบ้างนะคะตัวอย่างเช่น การสอบถาม การสังเกตการสัมภาษณ์ การ ค้นคว้าการสืบค้น การอะไรได้อีกการสืบสวน ลักษณะอย่างนี้นะคะก็คือการรวบรวมข้อมูลนั่นเอง นะคะ เพื่อให้ได้มาซึ่งหลักฐานทางประวัติศาสตร์ซึ่งจะเป็นข้อมูลสำคัญที่จะทำให้เราศึกษาประวัติศาสตร์ตัวนั้นได้นะคะเพราะฉะนั้นหลักฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ยที่เราเรียนกันไปแล้วเนี่ยก่อนสอบกลางภาคเนี่ยเห็นไหมมีความสำคัญมากเลยเพราะถ้าไม่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะศึกษาประวัติศาสตร์ได้เลยนะลูกนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องโฟกัสให้ถูกจุดนะคะว่า อันไหนเป็นส่วนที่สำคัญนะคะต่อไปหนูมาดูขั้นตอนที่3ลูก ขั้นตอนที่ 3 ก็คือการวิเคราะห์และก็ตีความข้อมูลนะคะ การวิเคราะห์ครูเคยบอกไปในคาบที่แล้วแล้วก็คือ การวิเคราะห์หมายถึงการแยกแยะนั่นเองนะคะ การแยกแยะคืออะไร ก็คือการแยกแยะหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่เราได้รวบรวมมาจากขั้นตอนที่2อะลูก ที่เรารวบรวมมาจากขั้นตอนที่2เนี่ย พอเราได้หลักฐานทางประวัติศาสตร์มาแล้วใช่ไหมคะ เราก็ต้องนำมาแยกแยะก่อน เพราะหลักฐานที่เราได้มาเนี่ย เราไม่สามารถรู้ได้ว่ามันมีความน่าเชื่อถือหรือไม่นะคะ ในเมื่อเราไม่สามารถรู้ได้ว่ามันมีความน่าเชื่อถือหรือไม่นะคะ เราก็ไม่สามารถใช้หลักฐานที่เราเก็บรวบรวมมาได้เนี่ยได้หมดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องวิเคราะห์โดยมีวิธีการประเมินหลักฐานนะคะ ก็คือ 1 วิธีการประเมินภายใน แล้วก็วิธีการประเมินภายนอกนะคะ เป็นวิธีการที่เราจะตัดสินว่าหลักฐานที่เราได้มาจากการรวบรวมข้อมูลในขั้นตอนที่2เนี่ยเชื่อถือได้หรือเปล่า นะคะ ถ้าหลักฐานไหนเชื่อถือไม่ได้เนี่ย เราก็ไม่ต้องนำมา ไม่ต้องนำมาใช้ในการศึกษาต่อในขั้นตอนต่อไป เพราะว่ามันเป็นหลักฐานที่เปล่าประโยชน์ แต่ถ้าเราวิเคราะห์แล้วในขั้นตอนที่3ว่าหลักฐานเนี้ยที่เราหารวบรวมมาเนี่ย สามารถเชื่อถือได้เนี่ยเราก็นำหลักฐานนั้นเนี่ยไปสืบไปวิเคราะห์หรือว่าไปสังเคราะห์ต่อในขั้นตอนต่อไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นขั้นตอนที่3เนี่ยก็คือการประเมินค่าหลักฐานนั่นเองว่าเชื่อถือได้หรือเปล่านะคะ เป็นการวิเคราะห์นะคะ พอการวิเคราะห์เสร็จแล้วนะคะ เราก็ต้องมาตีความหลักฐานนั้นว่าเขาหมายถึงอะไร เช่นบทสัมภาษณ์ใช่ไหมลูก เขาสัมภาษณ์มาอย่างเงี้ยเนี่ยเราต้องมาดูซิว่านัยยะความหมายของเขาเนี่ยหมายถึงอะไร อันนี้เป็นการตีความหลักฐานนะคะในขั้นตอนที่3ต่อไปขั้นตอนที่4ก็คือการสังเคราะห์ข้อมูลครูเคยบอกไปในคาบที่แล้วเหมือนกันว่าความหมายของคำว่าสังเคราะห์ก็คือการสรุป นะคะ การสังเคราะห์ข้อมูลก็คือการสรุปข้อมูลนั่นเองนะคะ มันเป็นขั้นตอนที่ต่อมาจากการวิเคราะห์เห็นไหมก็คือการแยกแยะ และตีความว่าหลักฐานเนี้ยเชื่อถือได้หรือไม่ และหมายความว่าอะไรนะคะ การสังเคราะห์ข้อมูลก็คือการสรุปว่าหลักฐานที่ เราวิเคราะห์มาแล้วว่าเชื่อถือได้เนี่ย แล้วเราได้ตีความมาระดับหนึ่งแล้วเนี่ย มันหมายความว่าอะไร มันสรุปว่าอะไรนะคะ เขาบอกว่าความหมายมันก็คือการนำข้อมูลที่ผ่านการวิเคราะห์ของหลักฐานแต่ละชิ้นเนี่ยมาเชื่อมโยงกันก็คือมาสรุป นั่นเองว่า ประเด็นที่เราศึกษาเนี่ยแล้วเราได้รวบรวมข้อมูลมาและเราได้มาวิเคราะห์หลักฐานประเมินค่าหลักฐานแล้วว่านี้น่าเชื่อถือได้และเราได้ตีความแล้วเนี่ย แต่ละชิ้นเนี่ยหลักฐานแต่ละชิ้นเนี่ยมาเชื่อมโยงกันและสรุปนะคะนี่คือขั้นตอนที่4นะคะต่อไปเป็นขั้นตอนสุดท้ายลูกก็คือการนำเสนอข้อมูลนะคะการนำเสนอข้อมูลก็คือการเอาข้อมูลที่เราได้มาจาก4ขั้นตอนเนี่ย มาเรียบเรียงแล้วก็ เป็นการตอบหรืออธิบายความรู้ความคิดใหม่ที่ได้จากการศึกษาค้นคว้าเนี่ยในวิธีการต่างๆ เช่น เขียนเป็นหนังสือ เขียนเป็นบทความ แสดงออกมาเป็นละคร หรือ present ออกมาเป็น PowerPoint หรือว่าทำเป็นสื่อวิดีทัศน์ออกมา หรือว่าหนูจะเสนอเป็น future board เป็นบอร์ดรายงานอะไรลักษณะนี้นะคะ ขั้นตอนนี้ก็จะง่ายเหมือนเวลาเราที่สืบค้นนะคะ ฟังที่ครูอธิบายหลักการเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจเดี๋ยวครูขอยกตัวอย่างนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวหนูจะต้องทำใบงานตัวนี้นะคะ คือใบงานนี้ หนูครูจะให้หนูเนี่ยสืบค้นข้อมูลโดยใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ เป็นข้อมูลทางประวัติศาสตร์นะคะ ทั้ง 5 ขั้นตอนเลยก็คือเรื่องไหนก็ได้ที่หนูสนใจเนี่ยเดี๋ยวหนูจะต้องมาเขียนมาเรียบเรียงในแต่ละขั้นตอนนี้เองนะคะ เดี๋ยวครูขอยกตัวอย่างนะคะ ครูขอยกตัวอย่างทั้ง 5 ขั้นตอนให้หนูเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะว่า เป็นยังไงนะคะ อันแรกเลยก็คือ การตั้งประเด็นกำหนดประเด็นที่จะศึกษาหรือกำหนดหัวข้อนะคะครูวิวีเนี่ยจะใช้หลักการ 5 พื้นฐาน 5 คำถามพื้นฐานเนี่ยมากำหนดนะคะ โดยเรื่องที่ครูจะกำหนดเนี่ยครูได้วิเคราะห์ผ่านกระบวนการ 5 คำถามนี้แล้วก็คือครูจะศึกษาประวัติความเป็นมาของวัดป้อมแก้ว ครูเคยยกตัวอย่างไปแล้วในคาบที่แล้วนะคะ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างอีกนะคะ ครูจะศึกษาประวัติความเป็นมาของวัดป้อมแก้วครูจะคิดแล้วว่า เอ๊ะ วัดป้อมแก้วเนี่ย เกิดขึ้นได้อย่างไรในอดีตเกิดจากอะไรในอดีตถึงได้ตั้งวัดป้อมแก้ว แล้ววัดป้อมแก้วเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะคะ แล้วก็วัดป้อมแก้วเนี่ย ตั้งอยู่ที่ไหนที่ตั้งเนี่ยอยู่ที่ไหน เดิมอาจจะไม่ได้ตั้งอยู่ตรงนี้ก็ได้นะ จะไปตั้งอยู่ที่หนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ แล้วทำไมถึงต้องสร้างวัดป้อมแก้ว ก็จะไล่เรียงมานะคะ แล้วก็วัดป้อมแก้วเนี่ย มีความเป็นมาอย่างไรนะคะ ครูก็เอามาเชื่อมโยง คือมันเชื่อมโยงได้หมดนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือครูกำหนดประเด็นหัวข้อที่จะศึกษานะคะ ก็คือศึกษาประวัติความเป็นมาของวัดป้อมแก้วนะคะ ต่อไปขั้นตอนที่2พอครูรู้หัวข้อแล้วว่าครูจะศึกษาประวัติความเป็นมาของวัดป้อมแก้วนะคะ หัวข้อที่2ก็คือครูต้องสืบค้นและรวบรวมข้อมูลโดยวิธีการต่างๆ ตัวอย่างเช่น ครูไปสัมภาษณ์ เจ้าอาวาสหลวงพ่อเพิ่ม ถึงประวัติความเป็นมา หรือครูไปที่หอสมุดของวัดป้อมแก้วเพื่อจะดูหนังสือหรือหลักฐานเอกสารต่างๆ ที่เขาเขียนถึงความเป็นมาของวัดป้อมแก้ว หรือครูจะไปสืบค้นจากห้องสมุดจังหวัดห้องสมุดโรงเรียนวัดป้อมแก้ว เผื่อมันจะมีข้อมูล เกี่ยวกับ วัดป้อมแก้วว่ามีประวัติความเป็นมาอย่างไรหรือครูจะไปสัมภาษณ์ชาวบ้านที่อยู่ชุมชนหลังวัดป้อมแก้ว ชาวบ้านคนเก่าคนแก่ที่อยู่มานาน หรือครู ไปสังเกตตามกำแพงวัดว่าเนี่ยจากหลักฐานเนี่ย โบราณสถานเนี่ยอายุเท่าไหร่แล้วอะไรลักษณะนี้นะคะนี่ก็คือวิธีการรวบรวมข้อมูลมีหลายวิธีเลยลูกเดี๋ยวหนูจะต้องไปเขียนลงในใบงานด้วยว่าหนูใช้วิธีไหนนะคะ โอเค อันนี้คือขั้นตอนที่2นะคะ ต่อไปพอมาผ่านขั้นตอนที่2แล้วเราก็มาขั้นตอนที่3ก็คือวิเคราะห์และตีความข้อมูล นะคะวิเคราะห์ก็คือมาแยกแยะว่าหลักฐานที่เราได้มาจากวิธีการต่างๆเนี่ย น่าเชื่อถือหรือไม่นะคะตัวอย่างเช่นครูได้หลักฐานมาจากหนังสือครูก็จะมาประเมินละแล้วครูจะมาวิเคราะห์แล้วว่าเฮ้ยหนังสือเล่มนี้ใครเป็นผู้แต่งเป็นหนังสือเกี่ยวกับประวัติวัดป้อมแก้วเชื่อถือได้หรือไม่ อันนี้เราต้องใช้กระบวนการทางสมองใช้องค์ความรู้ไปจับไปตีความหน่อยนะว่ามันเชื่อถือได้หรือเปล่า นะคะ ครูมาประเมินบทสัมภาษณ์ที่ครูได้ไปสัมภาษณ์ชาวบ้านซิว่าเชื่อถือได้หรือเปล่า เขาอาจจะใส่ความคิดเห็นส่วนตัวของเขาไปหรือเปล่าเราก็ใช้หลักการวิเคราะห์นะคะว่าหลักฐานนี้เชื่อถือได้หรือไม่ ถ้าเราเอาหลักฐานที่เกี่ยวกับบทสัมภาษณ์ของ ชาวบ้านที่นั่นมาดูแล้วเห็นว่า อ๋อป้าเขาพูดแต่เรื่องตัวเองแสดงว่าหลักฐานนี้เชื่อถือได้ไหมคะ เชื่อถือไม่ได้เราก็ตัดทิ้งไป เรามาดูบทสัมภาษณ์หลวงพ่อเพิ่ม อ๋อเชื่อถือได้เพราะหลวงพ่อเพิ่มเนี่ยเป็นเจ้าอาวาสมานานมากแล้วนะ ก็ต้องรู้ประวัติความเป็นมา อันนี้น่าเชื่อถือได้แต่ถ้าส่วนไหนที่หลวงพ่อเพิ่มเฮ้ยหลงหลงลืมลืมเราดูแล้วว่า อันนี้ท่านอาจจะลืมหรือว่าพูดผิดประเด็นเราก็ตัดข้อมูลตรงนั้นออกเพราะเป็นหลักฐานที่เชื่อถือไม่ได้อันนี้คือกระบวนการที่3คือการวิเคราะห์นะคะแล้วก็มันจะพ่วงมาอีกอย่างนึงก็คือการตีความข้อมูล นะคะเราก็ตีความข้อมูลที่เราได้มาเช่นบทสัมภาษณ์เราก็ตีความแล้วว่าป้า บอกว่า ป้าอยู่ที่นี่มา70ปีวัดเนี่ยสร้างมาก่อนป้า นานแล้วเราก็มาตีความว่า โดยประมาณ วัดนี้อาจจะมีอายุ100ปี เพราะว่าป้าอายุ70ปีแต่ป้าบอกว่ามีวัดนี้มาแล้วเราก็มาตีความใหม่ ในแบบของเราโดยที่เราไม่ใช่ตีความมั่วลูกเราต้องใช้หลักฐานที่เราได้วิเคราะห์และเรารวบรวมมาเนี่ย มาเป็น ข้อมูลประกอบการตีความของเรานะคะไม่ใช่เราใส่ทัศนะส่วนตัวเราไปนะ แต่เราต้องเอาไอ้ข้อมูลตรงนี้เนี่ยมาเป็นพื้นฐานในการตีความของเรานะคะ พอถึงขั้นตอนที่3แล้วเราไปขั้นตอนที่4คือการสังเคราะห์ข้อมูลก็คือนำข้อมูลนั้นมาสรุปแล้วก็เชื่อมโยงกันใช่ไหมคะครูก็อาจจะมาสรุปได้ว่าสรุปก็คือจากการสัมภาษณ์เจ้าอาวาสก็คือหลวงพ่อเพิ่ม สืบค้นข้อมูลจากหอสมุด จังหวัดหรือว่า หลักฐาน เกี่ยวกับการตั้งวัดอะไรเงี้ยสามารถสรุปได้ว่าวัดป้อมแก้วเนี่ยมีอายุ100 ปี เกิดสร้างในสมัยรัชกาลที่ 7 อันนี้เป็นข้อมูลที่ครูสมมุติขึ้นมาเพื่อเป็นตัวอย่างนะลูกไม่ใช่ข้อมูลจริงๆนะ เดี๋ยวหนูจะหาว่าเอ้ย วัดป้อมแก้วเนี่ยไม่ได้อย่างนี้อย่างนี้นะเพราะครูก็ไม่ได้ไปสืบค้นเลยครูก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะนี่ครูยกตัวอย่างนะคะ ก็คือว่าหนูจะสรุปว่า วัดป้อมแก้วเนี่ยจากการสัมภาษณ์หลวงพ่อเพิ่มเนี่ย น่าจะมีอายุ100 ปี สร้างในสมัยรัชกาลที่ 7 สมมุตินะสร้างในสมัยรัชกาลที่ 7 เนี่ย เดิมเนี่ย มีพ่อค้ามาสร้างอะไรนี้ว่าไปนะคะประชาชนศรัทธามาก เป็นวัดพัฒนาตัวอย่าง ปัจจุบันเนี่ย เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกอะไรว่าไปหนูก็มาเป็นการสรุปอะค่ะเหมือนใกล้จะจบเรื่องแล้วลูกแล้วก็เหมือนสรุปขึ้นมานะคะ ต่อไปมาถึงขั้นตอนที่ 5 ก็ง่ายเลย ก็คือหนูจะมีวิธีการนำเสนอข้อมูลที่หนูได้สืบค้นมาในยังไง นะคะ เช่นครูยุ้ยบอกว่าครูจะเสนอเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาวัดเกี่ยวกับวัดป้อมแก้วเนี่ยโดยการเขียนเป็นหนังสือชื่อเรื่องว่าประวัติวัดป้อมแก้ว หรือครูจะทำวิดีโอโดยการเป็นวิดีโอไปสัมภาษณ์หลวงพ่อเพิ่มเป็นวิดีโอไปสัมภาษณ์พระลูกวัดสัมภาษณ์พ่อค้าแม่ค้าคนเฒ่าคนแก่หรือว่า ครูทำเป็น ฟิวเจอร์บอร์ดเป็น PowerPoint นำเสนอให้กับ นักเรียนดูอะไรอย่างนี้นะคะ ขั้นตอนที่ 5 ก็เป็นการนำเสนอข้อมูลนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการทางประวัติศาสตร์ทั้ง 5 ขั้นตอนนะคะ ถ้าใครเข้าใจเนี่ยก็ เข้าใจอย่างลึกซึ้งเนี่ยก็จะเป็นวิธีการง่ายในการที่จะศึกษาประวัติศาสตร์เลย และก็ศึกษาเรื่องต่างๆนะคะ ถ้าหนูเข้าใจทั้ง 5 วิธีการเนี่ยหนูจะเป็นคนเก่งและเป็นคนละเอียดในการศึกษา ไม่ใช่แค่ประวัติศาสตร์ลูกทุกๆเรื่องเลย ที่หนูเรียนนะคะ เพราะว่ามันเป็นวิธีการ ลำดับ ความสำคัญนะคะ ว่าอันไหนสำคัญไล่เรียงมาเป็นลำดับนะคะถ้าหนูมาดูตัวอย่างใบงานนิดนึงนะคะ ใบงานเนี่ยเป็นใบงานที่ 10 นะ แต่เราเรียนครั้งที่ 11 แล้ว เพราะว่าครั้งที่ 9 เนี่ยครูเนี่ย จะทบทวน เกี่ยวกับข้อสอบกลางภาคให้นะคะ ทำให้ครูไม่แจกใบงานนะคะ หนูดูนะคะ หนูก็ไปศึกษาเลยว่าหนูจะศึกษาเรื่องอะไร เช่นหนูจะศึกษาประวัติครอบครัว หนูก็เขียนไปเลยว่า หัวข้อที่จะศึกษาหนูกำหนดมาเลย เช่น ประวัติครอบครัว ของ เด็กชายนาว เด็กชายนาว หนูก็เขียนไปเลย วิธีรวบรวมข้อมูล เช่น หนูสัมภาษณ์พ่อแม่ สัมภาษณ์ปู่ย่าตายาย ศึกษาจากภาพถ่ายของครอบครัวอะไรว่าไป นะคะ โอเค วิเคราะห์และตีความข้อมูลก็คือว่าหนูก็บอกว่า หนูได้นำรูปภาพและคำสัมภาษณ์ของคนในครอบครัวเนี่ย มาตีความว่าน่าเชื่อถือหรือไม่ ถ้าไหนที่ไม่น่าเชื่อถือเช่นปู่ จำไม่ค่อยได้หลงลืมหนูก็ไม่ใช้หลักฐานหนูก็ว่าไป นะคะหนูก็มองว่าหลักฐานเนี้ยไม่น่าเชื่อถือนะคะแล้วหนูก็ตีความมาแล้วโดยสรุปครอบครัวเราเนี่ยมีบรรพบุรุษชื่ออะไรชื่ออะไรว่าไป นะคะ หรือว่า ครอบครัวเราเนี่ยอดีตเคย เป็นพ่อค้าเป็นชาวประมง แต่ปัจจุบันครอบครัวเราได้ผันตัวมาทำอะไรหนูก็ตีความไป นะคะต่อไปการสรุปก็คือหนูก็มาสรุปจากข้อมูลที่หนูตีความเนี่ย หนูก็สรุปนะคะว่า จากคำสัมภาษณ์ของพ่อแม่ปู่ย่าตายายชื่อนี้ชื่อนี้ สรุปว่าครอบครัวเราเนี่ย เป็นครอบครัวที่ มีบรรพบุรุษชื่อนี้ชื่อนี้ ว่าไปครูไม่อยากยกตัวอย่างหมดนะเดี๋ยวหนูจะทำเองไม่เป็นนะคะ ครอบครัวเหมือนเป็นการเล่าประวัติครอบครัวรู้ว่าครอบครัวเราเดิมเนี่ยเคยทำอาชีพนี้แต่ได้ผันตัวมาทำอาชีพนี้ มีญาติเนี่ยเดิมอยู่จังหวัดเพชรบุรีแต่ได้ย้ายมาที่นี่ว่าไปว่าสั้นนะคะแล้วหนูจะมีวิธีการนำเสนอประวัติครอบครัวยังไง หนูก็บอกว่าหนูอาจจะเขียนหนังสือเป็นประวัติครอบครัวเผื่อหนูมีบรรพบุรุษลูกหลานไม่ใช่บรรพบุรุษเขาเรียกอะไรลูกหลานรุ่นต่อไปเนี่ยจะได้รู้ว่าประวัติครอบครัวเราเป็นอย่างนี้นะคะ นะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างไปงานนะคะไม่ใช่แค่ประวัติครอบครัวนะคะหนูสามารถศึกษาเรื่องอื่นก็ได้เช่นประวัติโรงเรียนวัดป้อมแก้วว่าไปแต่ว่าหนูต้องเขียนในแต่ละขั้นตอนเนี่ยให้ถูกต้องด้วยนะคะ โอเคนะคะ วันนี้ก็พอเข้าใจนะคะ ถ้ายังไงก็ไปทำมานะคะแล้วก็ส่งงานด้วยนะคะลูกนะเดี๋ยวเราจะเริ่ม เก็บคะแนนอีกนะคะแล้วก็ที่หนูอ่ะ ยังไม่ได้ส่งอะไรเนี่ยหนูก็ส่งเพิ่มเติมมาด้วยนะคะกล้องครูมัวมากเลยเพราะว่าครูใช้ คอมพิวเตอร์ของแม่ครูแล้วเขาไม่แกะพลาสติกออกนะคะ ก็เลยเป็นอย่างนี้นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันครั้งหน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ